น้องมากินตำ ปลาหมึกตำกุ้ง เด้อสาวเหนือเพิ่นเฮ็ดเด้อสาวนุชเฮ็ด
ลวกปลาหมึก
ปลาหมึก ตำกุ้งตำปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวปุ้นนั่นลูกเอผากให้แหละนี่พอดีสุดท้ายเลยข้าวปุ้นนะ
นี่พี่น้อง
ปุ้นลูกเอซื้อให้ ยังสองถุง
กินนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงเมิดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มากินตำกุ้งตำหมึกนำแม่หมอนเด้อสาวนุชเพิ่นเฮ็ดเด้อฝีมือลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ มามามากินนำกัน
สบายดีทุกคนมาเด้อกินตำ กินตำแล้วให้น้องคิง น้องคิงญาติละสิเมือ
เพิ่นสิเมื่อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ยลูกสาวสิเมื่อแล้วเมื่อปะแล้ว เงียบแล้วบาดนี้
เพิ่นสิเมื่อแล้ว
สิเมือปะเราแล้วกินฮอดลาวคือกัน
สบายดีพี่น้อง มากินตำนำกันเด้อ
มาเฮ้ย เพื่อนทางเมืองนอกเฮ้ยมาเด้อกินตำปลาหมึกตำกุ้งนำกัน แล้วก็เพื่อนทางเมืองไทย
กินกับผัก
ลูกทางเมืองนอก ลูกทางเมืองไทยมาเด้อ
ชิมดูสิ
กินนำกันเด้อเด็กซาลี่แม็กกี้คิม
อืม พอดี
มามา มายาวนำกัน
เจ้าวันสิเผ็ดเนาะ แม่ก็รีวิวของแม่บัดนี้นะ
มาเอ่ยซ้อนเด้อเป้ามาเด้อ กินตำ ทะเล <laughs> มื้อนี้กับแม่มอนสิรีวิวของผากเด้อมีอันลูกหักอยู่อเมริกาผากของมา ผากมาได้หม่อง3 มื้อ4 มื้อนี่แหละฮอดอยู่ฝั่งทางนั้นนะแต่เพิ่นยังบ่ได้มีโอกาสสิส่งมาให้ทางนี้เพิ่นหาก็ส่งมาให้เมื่อวานนี่ตอนเช้าเมื่อวานนี่
เอา
ไปเอาเมื่อวานนี่ ลูกสาวทางเมืองนอกเพิ่นผากมาลูกซีนพี่น้อง ลูกซีนซีนแล้วก็มีลูกซีนปลา ให้ แล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งสินับให้เบิ่งว่าจักถุง เอาให้ร้านอยู่อั่นบ้านสนิงแล้วสองถุงแล้ว แล้วก็ไปพะลานแล้วก็ให้พอหวานถุงหนึงเด้อลูกซีนนั่น แม่ให้แล้วก็นี่เป็นสามถุง สี่ถุง ห้าถุง หกถุง เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ลูกซีนมี12ถุงเด้อลูกสาวผากให้กิน นี่ก็มียาจักยาหยังแหละแม่ก็ลืมแล้ว หมากอิหยังเนาะเพิ่นเอิ้นอันนี้นะ อันนี้ยาปัวไตแม่มอนเด้อฝากว่าให้สองถุงให้ต้มกิน ลูกว่าให้ต้มกินเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าล้างไตอันยานี่นะยาล้างไต ก็เป็นแม่มอนสิต้มกินลูกสาวฝากให้ ต้มกินลองเบิงแล้วก็
ให้กินเผ็ดมา
อันนี้คือน้ำจิ้มลูกซีนเด้ออันนี้ค่ะ
พอดีแซ่บเฮาเพราะว่าเฮาแบบนี้ ไม่เคยกินเผ็ดแห้ง
น้ำจิ้มลูกซีน
เผ็ดเจ้าแหงบ่นี่
6 กวดพี่น้อง
กินเลยบ่
กินกับลูกซีน แล้วก็มี อันนี้ก็ครีมเนาะเพิ่นผาครีมสบู่ ยังมา ให้แม่ใส่ให้แม่ทานี่นะ ตัวนี้นะมีเซรั่ม นำ เพิ่นว่าให้แม่อันนี้นะ เพิ่นจะให้แม่งามซื้อเซรั่มมาให้ใส่ ผิวเข่งตึงบ่ยัง <laughs> แม่มอนสิงามแบบนี้แหละอันนี้นะเป็นครีมของนางหลาเด้ออันนี้ฮะ บำรุง ผิวหน้า แล้วก็กันแดดนี่เลย เอามาให้นางหลาอันนี้นะ
เอาแบบแค่มา
มีหลายซองได้แล้วก็ มีผงพิเศษ ผงพิเศษนี่เพิ่นให้ใส่ไข่แดงเพิ่นว่า ให้เอาผงพิเศษเนี่ยใส่กับไข่แดงแล้วตีตีตีเข้ากันแล้วให้นางหลาทามักไว้ประมาณ20 นาทีแล้วข้างล่างออก
ไข่แดงเอาหรือไข่ขาว
ไข่แดง เราบอกแม่ไข่แดงแล้วว่าเอาไข่แดงเด้อแม่เด้อแล้วว่า แล้วทาประมาณนั้น20 นาทีแล้วก็ล้างออกแล้วว่านี่
ไอ้ขิงเผ็ด
เผ็ดแห้งพี่น้อง
นี่แหละเป็นครีมของนางหลาเด้อเนี่ยครีมของนางหลา แตงโม ครีมอีหยังแหละ
จุฬาเหิบ
จุฬาเฮิบ อันนี้จะ
ลำไยจุฬาเหิบ
อันนี้แม่ยังอันนี้
ลำไยกุหลาบ
ลำไยจุฬาเฮิบบ่นี่ ของนางหลา ขอมกขอบใจเด้อลูกเอ้ยขอมกขอบใจเด้อฝากของมาให้แม่ฝากของให้นางหลามาให้ ปัวหนาเราให้หนาเรา ออกจุดด่างดำ ให้เพิ่นเศร้าให้เพิ่นงามเพิ่นขาวหนาเพิ่น <laughs> กันก็ดีแล้วแหละนะหาทอแต่ย่างแต่จุดด่างดำซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย มันดีแล้วนะเราเศร้าแสบเศร้าคันแล้ว ขอบใจเด้อลูกเด้อ ขอบใจหลายๆ ฝากของมาให้แม่กิน
เผ็ด
มายาวมากันบาดนี้ นางหลาก็บ่ได้ขึ้นมา
เตาโพด
นางนอนบ่ตื่น เหรอหรือเฮ็ดได้ใดก็บ่ฮู้
พอเฮาสิเมื่อแล้ว
ทางนี้พาออกจากเมื่อแล้วก็เลยบ่ท่าเลยกินก่อน แม่แอ้ก็บ่ขึ้นมาจักไปทางใด ยังบ่ขึ้นมายังบ่เห็นไผจักคนเลย ไปสร้างเพิ่น
จางบ่
คักเอาเลย แซ่บแซ่บแซ่บบ่จางเลยพอดี เผ็ดได้ใจเลย <laughs> ขี้ตาขี้น้ำตาย่อย
เผ็ดแหลงช่วงอันนั้น
ขี้น้ำตาย่อย เผ็ดก็กินแล้วแซ่บ แม่บ่ได้พาได้กินแนวนี้จักเถื่อเนาะ เป็นลูกบ่มาก็บ่ได้กิน
อืม น่ากินตลอด
ใส่ <laughs> ตำปลาหมึกใส่อันอิหยังผ้าขี้ริ้วนี่เนาะนี่ค่ะ
ผักชีริ้ว กุ้ง
หมด
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายครับปุ้นอัน ปุ้นเอเพิ่น
ขอบคุณเขาเอแซ่บแซ่บ มาเด้อเอเอ้ยมากินตำน้ำแม่เด้อลูกเด้อ มามามา มาหลายมื้อเลย จากเมื่อแล้ว ลูกชายทั้งบ้านก็โทรตามแล้ว <laughs> อีแม่มาเด้อมื้ออื่นบ่ซั่น ลูกชายเพิ่นโทรตามจ้ะ นะ ตัด ลูกชายนี่แบบชายกกขอไปสิเฮ็ดงานวันจันทร์พี่น้อง เขางานวันจันทร์
เออ กิน คือเพชรแท้
ว่า
ตัวเองให้ตัวเอง ประเภทมง10หน่วยแหละ
พริกแดงครับ เผ็ดเปรี้ยวพริกแดงอ่ะ
10หน่วยคือเพชร เอาเข้าไปแบบ มาจิโลห่อหนึ่งเนาะจริงเนาะ แต่บักอะไร
หลายได้สองห่อ ไม่น้อยนะ
ไปขับปุ้นน้ำปลาแดกเลยเนาะ ใส่ลูกชิ้นนั่น
ทิ้งไม่ข้อเขานะไม่เพชร ก็
เขาก็บ่กินเขาไม่กินข้าวเลย
ยันแสบท้อง
ที่ละละแบบ
อืม
เฮ้ยแสบท้องเด้อมากินข้าว
ที่เพิ่นแล้วก็เคยกินหนึ่งกินอยู่บ่จัก
เพชรอันนี้กินข้าวมันจะบ่แสบท้อง
กินผักเลย
วันที่16วันนี้เนาะ สุดท้ายวันนี้เนาะ โครงการ
แม่น
เขาก็หลินบ้านไผบ้านมันพี่น้องเอ้ยสงกรานต์น่ะหลินอยู่
ชวนกันมาเล่น
หลินบ้านไผบ้านมัน มันแบบมัน มาหามาเยี่ยมมาหาไปเลยแหละบัดเมื่อเลยเป็นเจ้าว้าวได้บัดซุมเจ้าเมื่อค่ะ
อืม
เป็นอันบักคักมาแน่นะ เป็นค่อยๆมาได้บัดหนึ่งได้ในใจค่ะ
เงียบเงียบแบบนี้ยังแบบมาค่ะ
ฮอดใช้แล้วเนาะ ฮอดใช้แล้วเนาะไหน เป็นห่วง
ค่อยเมือง
ฮอดแล้วโทรบอกแม่ในเด้อ
ทรงพระ
แม่บ่บัดทันใจเมื่อนี่
แว่
<laughs>
คือสิคักเนาะบัดทันใจเนาะ
เออวัดท่าน บ่เคยไปจักเทื่อ
บัดไงบ่
นี่กวาง
ไม่ เห็นเจ้าถ่าย
มันพวกเฮ็ด ของคนสร้าง เข้าไปข้างในสถานที่กว้าง ที่ไปส่ง หดน้ำ
เอ้าหมอลามากินผักเนาะแต่พอเราจึงขาว มอยแช่มอยแช่
เจ้าก็กินได้ผิวดี
มันต้องบ่ได้มักผักเลย
กินผักเลยผิวดีอ่ะ ผิวงาม
งามงาม <laughs> แลกคือกันนะ
ผิวงามผิวชุ่มชื่น บ่เท่ากินหมากไม้กินหมากไม้กินผัก เบิ่งไม่วางเราคนงามคือหยัง ผิวเราคือเด็กน้อย แล้วมากินหมากไม้ รุ่นคำแม่น่ะคือเด็กน้อย
เฮ็ดแต่ทำอีกกินโดดินไปกินไปกินมากับบ่เฮ็ดดอก
มาใส่ซาเม็ดนี่แห้งกว่านี่นี่ หมูดับเลย
เออ 10 เม็ดเนาะใส่ 5เม็ดแห้งบ่เผ็ด
10 เม็ดซื้อ เฮ็ดจั่งใดก็สู้กินให้ได้เอาจนเบิดพู้นแหละ
เออเนาะเออมาปลาออกให้คนพี่ฮะ
เอาแล้วไปเผาแล้ววะ
มันตู้ฮะ
เราเห็นแล้วอันนี้ ถ้าบ่ได้ปิ้งแล้ว
ให้เพิ่นปิ้งข้าวเรียกกระซุก
เรากินขนมแล้ว
เอามาเอือบ ถ้าจะเอายองมาเดี๋ยวเอือบเกลือไว้เอือบปลาไว้ให้ ปิ้งกินเท่าเดียวพายยัง กินไปก่อนจากเมื่อ
พวกเขาแต่6 โมง 5 โมง อ่า
เพื่อให้ลูกจะเศร้าเลย
เอาฮอดกันมันก็ฮอดกว่าเงิน
เผาเมือเร็วๆแล้วก็
นี่เราก็ซื้อเมืออยู่แล้ว
เพื่อนตัวเองเนาะ
ลาซะแม่
เผ็ดเผ็ด
เผ็ดส่วนใดก็ต้องสู้กินต่อ
เอาคลิปนี้การแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์
แนวแซ่บ
Subscribe ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากช่อง สาลีตาแว่นเด้อแล้วก็ยายสอนพาเพลินสำหรับกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย